ผมเอาปืนเก็บสิบล้อแล้วเรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ยพลิกล็อกพลิกล็อกก็พลิกล็อกแคนเตอร์เข้าหนีอะ
เฮ้ยผมเอาปืนไปผมจะโดนจับปะวะ
เฮ้ยมันมีคันไหนไม่ล็อกพวกเนี่ยขโมยหนีอะ
โคตรเกลียดเลยอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเอาไอ้ท้องมันเหยียบเลย
เอา
แคนเตอร์ยังอยู่เนี่ยพลิกล็อกแล้วขับขับขับออกไปเลย
อ้าวโดนจับ
สมาชิกครับ ถ้าเอาปืนเข้าไปจะโดนจับปะครับ
ไม่โดนนะไม่โดน
ตะมานี่เลยตะ
เดี๋ยวถ้าผมโดนนะ เดี๋ยวไม่ยิงเดี๋ยวไม่ยิง
มียิง
อ่ะ
เดี๋ยวไม่ยิง
ถอยหน่อย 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 เออ ยืนใกล้ๆกันดิกูจะถ่ายรูปเฮ้ย
ชุดชุดชุดม่วง
อะไรนะ
ไอไอตัวข้างหลังเอาออก
ม่วงกันหมดเลยเหรอผมคุณมารับทองกู
อ่า
รอเลยรอเลยรอเลย
สวัสดีครับยัง เออเละเว้ย
มันหมด
จากการมอบทองครับผมจำนวน
รถใครครับ ใส่รถเลยนะ
ครับ ให้ผมแชร์คีย์ให้ก่อนป่ะ
ใส่รถเลยนะครับใส่รถเลยนะครับ
ไม่คือสรุปให้เป็นทองใช่ไหมอ๋องั้นเราไปเก็บบ้านเลยนะอย่าเพิ่งขาย
รถของใครครับ
ค่อยขายดึก
ไหนโดนต้นก็เลยจัดการเราเอง
รถทองเมื่อกี้ ผมจะแจ้งก่อนรถทองเมื่อกี้เนี่ยคันหนึ่งมีอยู่ประมาณสิบห้าก้อนนะครับ ก็สามารถเอาไปได้ ก็ส่วนรถระเบิดผมก็ชดเชยให้ครึ่งหนึ่งนะครับ
ห้าก้อนสองคันก็สัก
ก็ค่อยหารถ
สองคันสามสิบ
ๆเอาง่ายๆก็เอาง่ายๆไงเราได้ฮะเราได้สิบห้าเพราะสองคันเป็นสามสิบ
สิบห้าก้อนละห้าแสนอะ
คนละแปดก้อนนะครับ ก็ไปแบ่งกันเองแล้วกัน
แปดแปดสิบหกเว้ย
สิบหกเว้ย
สองคน
ถึงว่าคนละล้านสองล้าน
ขึ้นรถได้ครับ
ได้แปดล้านนะพี่ทั้งหมดแปดล้าน
ผมผมผมแชร์คีย์ให้แล้วนะ คุณโค้ดกับคุณไดโรนะ
อ่าอ่า
ไม่ใช่ตำรวจแม่งเกรียนไปดักจับที่ขายทอง
เฮีย
เฮ้ยยังไม่ได้เหรอวะ
แชร์คีย์ให้ผมหน่อยผมจะได้ใส่ของเข้าไป
อ๋อคุณไหนครับ
แชร์
คุณโอแชร์เลย
แอดมินหน่อยครับผม เดี๋ยวแอดมินก็จะ
คุณโอแชร์เลย
ครับใส่ทองให้ครับ
เนี่ย
อ๋อ นี่แอดมินเหรอ
เรียกเขียวเนี่ย
อาบูดาบี
อาบูดาบี
เป็นไงเป็นไงดูลูกน้องผมอยู่ข้างหลังเนี่ย
เฮ้ย โด โด ทุบหัวโดตังแอดมินดิ มีสักพันล้านปะวะ
เดี๋ยวไม่เดาคานเดี๋ยวไม่เดาคาน
ลุดมา
อาจจะมีตั้งพันล้านก็ได้นะเว้ย
โอเคครับ
คือไม่ทันรู้แค่ตบอ่ะหาย
ไอไอเราทุบอะดูแถบผมด้วยว่ามันนั่งกันอยู่กี่คน มันยิงเราได้นะ
คุณนั่งกันเป็น
เอาไปเก็บที่ตรงไหนอ่ะ
ตำรวจครับยกมือขึ้นครับ
เอาไปเก็บ
นี่คือการปล้น
เอาคน
ยกมือขึ้นครับนี่คือการปล้นครับยกมือขึ้น
นี่คือนี่คือการปล้นการปล้น
ไอ้ผมขับให้คุณไดโรนมา
โคราชเปล่า
ผมไม่เคยกลัวเลย
อ่าบ้านไหนก็ได้อ่ะ แล้วแต่นะครับ
บ้านไหนก็ได้จ้ะ
บ๊ายบาย
นี่นี่นี่อยากเก็บไปไวเปล่าเอารถเข้ากาลาดของนิโคลัสอะเสร็จแล้วก็อิมพาวเลย
ไอ้เหี้ยโดนจับ
รอดแล้ว
กูไปละ
แล้วไม่อยู่
โอ้ยสับกันอย่างไว
แม่งเลย
แอดมินจะรีเซ็ตได้สามสิบนาที
เฮ้ยเอา
ก่อนเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นไง
ที่ต่อทองไปก่อนที่ต่อทองไปก่อน
มันเรียกมายิงใช่ไหม
เฮ้ยเหี้ยบ้าตาย
อ้าว
โอ้โห
เก็บตังค์เก็บตังค์แล้วเก็บตังค์
เก็บตังค์อยู่ไหน
เฮ้ยมีมีตังค์อยู่เก้าหมื่นอ่ะ
อยู่ไหนวะ
ใครเก็บหมด
มีปืนพกด้วยอ่ะมันบรรลุของเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
มีชุดพรางด้วย
ไหนวะไหนวะ
อ๋อโอ้ยของเพียบ
เปียบ
มีชุดพรางด้วย
เก็บไม่ได้
โอ้ยอย่างเหี้ยห้าแสนปืนกู